ตะวันฉายเจอซุปเปอร์บอนครับแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับวิเคราะห์ก่อนชกแล้วกันครับคู่นี้เอาจริงๆทางทีมงาน ONE เขาก็มองข้ามช็อตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตะวันฉายเนี่ยมีคิวจะเจอกับทางดาวิดคิเรียครับในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้เร็วๆนี้แหละครับถือว่าเป็นสงครามหมัดเจอกับแข้งดาวิดเนี่ยมวยหมัดตะวันฉายก็สาดแข้งนะครับแข้งซ้ายยาวๆและตอนนี้นะครับคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงครับก็ออกมาโพสต์จริงๆแกโพสต์มาเรื่อยๆเลยบอกมี big news บ้างนะครับมี coming soon บ้างอะไรต่างๆนานานะครับเปิดเผยมาล่าสุดแล้วครับเป็นคู่มวยที่โอ้สุดเซอร์ไพรส์เหมือนกันตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับต้องเจอกับทางซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินรักพี่เสียดายน้องครับพูดถึงฟอร์มการชกของคู่นี้เลยนะครับตะวันฉายครับตะวันฉายนักชกวัย 24 ปีพิกัดน้ำหนักที่เขาชกอยู่ก็ 70 กิโลน้ำหนักใหญ่ๆนะช่วงนี้ตะวันฉายสูง 180 ครับไฟล่าสุดของเขาชนะจามานยูซูฟอฟครับชนะ TKO ในยกที่ 1 ส่วนซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับซุปเปอร์บอนอายุ 32 ปีสูงอยู่ที่ 177 เซนติเมตรครับน้ำหนักก็ 70 โลเหมือนกันนักชกสังกัดสีเสื้อสิงห์มาวินครับล่าสุดเขาชนะน็อกไทฝุ่นออสแคนมาซึ่งคู่นี้ก็ต้องบอกว่าถูกคู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนคนไทยอาจจะยังไม่ได้เจอกันเรื่องของกติกาสู้กันในกติกามวยไทยแล้วครับแล้วก็มีเดิมพันแชมป์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับความเร็วคู่นี้ผมว่ายังมองว่าพอๆกันอยู่แต่ผมเชื่อว่าลูกหนักนะครับลูกหนักของตะวันฉายการฟาดแข้งเนี่ยลูกหนักของตะวันฉายน่าจะดีกว่าคู่นี้ก็วัดกันแหละครับจอมเตะก้านคอเจอกับทางซ้ายดารามาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับคือด้วยการที่มองถึงแต่ละไฟแล้วก็การผ่านมวยในสเต็ปคิกบ็อกซิ่งแน่นอนตะวันฉายเป็นรองซุปเปอร์บอนแต่หากให้มาสู้กันในกติกามวยไทยอ่ะคงเจอมวยหนุ่มบทอ่ะให้ว่าอย่างนี้เถอะนะครับเรื่องของพละกำลังทุกสิ่งทุกอย่างไม่เสียเปรียบเลยนะครับคาดรูปเกมด้วยซ้ำว่าตะวันฉายจะเป็นคนเดินเข้าหาซุปเปอร์บอนก่อนนะครับซุปเปอร์บอนเองก็อาจจะชิงจังหวะแล้วใช้ความเร็วสาดแล้วก็เปลี่ยนข้างสาดซ้ายออกขวาสาดขวาออกซ้ายนะครับเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ คงไม่น่าถึงน็อกกันถ้าเกิดเกรงๆกลัวๆนะครับแต่ว่าเชื่อเหลือเกินก็มีลุ้นนับน็อกเหมือนกันเพราะว่าอาวุธมันหนักนะครับพิกัดใหญ่ๆ 145-155 ปอนด์เนี่ยใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอลุ้นกันส่วนตัวนะครับคู่นี้ คือผม ถ้าตะวันฉายเดินเนี่ยผมก็ยังชอบตะวันฉายอยู่นะครับคิดว่าถ้าปะทะทีต่อทีแล้วไม่พลาดโดนหมัดหรือแข้งเข้าจังๆบทไปเรื่อยๆเนี่ยใช้คำว่าอาจจะทำให้ซุปเปอร์บอนนี่หมดได้เลยนะครับเพราะว่าซุปเปอร์บอนเองคืออาจจะใช้คำว่าเขาก็รอชกกับตะวันฉายเลยนะครับตั้งแต่ที่เขาชกกับทางไทฝุ่นมาก็ถือว่าหายไปนานนะครับเขาชกไว้ประมาณสักนานมาแล้วนะครับในศึก ONE Fight Night 11นะครับที่ริเกียนเจอกับทางดรีมิตี้เนาะส่วนตะวันฉายก่อนนั้นก็คือจะได้ชกกับทางคู่ชกที่เราพูดกันถึงก็คือดาวิดคีเรียเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้ตะวันฉายนั้นมีไฟที่ต่อเนื่องกว่านะครับสภาพร่างกายอาจจะดีกว่าคนที่ไม่ได้รื้อเวทีไปนานนักผมว่าน่าจะกินได้นะครับอาจจะเบียดชนะคะแนนซุปเปอร์บอนไปได้ในไฟนี้นะครับคู่นี้ผมชอบตะวันฉายครับแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้านล่างเลยครับ